สวัสดีครับ เช้านี้พบกับทีมงาน REF Bike กบินทร์บุรีนะครับ วันนี้เราจะไปล่าหมอกกันนะครับ หลังจากเมื่อคืนมีฝนตกนะครับ เช้านี้อากาศดีครับ แล้วพบกันครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เช้านี้อากาศสดชื่นนะครับ หลังจากเมื่อคืนมีฝนตกลงมานะครับ อากาศดีครับ ครับสมาชิกของเรามาแล้ว สวัสดีครับป๋า ครับ ครับสมาชิกเรามาแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ เอ้ย โอ้สวัสดีครับโอ้ morning ครับ morning นะครับสมาชิกของเราครับสวัสดีครับ โอ้นี่เยอะครับวันนี้ห้าลำครับ ครับตรวจเช็คความพร้อมนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับเติมลมนะครับ สมาชิกพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทาง ครับ ไป